ผ่นหนึ่งฝั่งนู้น
มันใช่ป่ะก ระสอบเราไม่มีแล้วไง
ครับ
แล้วก็
มันไม่มี
เจอช่างแมวครับพอดีเฮียก็มี
กระสอบไม่มีทำ
ไม่มีอะไรมันเป็นลายอิฐไง
ปัญหาเรื่อง โดนขโมยทองแดงนะครับ
มาที่ที่สองนะ
เนี่ยทำเป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ยแก้ว่านะ
ข้างล่างมีพวกสายไฟมีอะไร
เออมันทำอย่างนี้ก็ได้ตรงนี้เจ๊ยาวเป็น1.50
ซอยเอกชัย
เมตรใช่ไหม
เอ้ย ซอยพระราม2
เอามันยาวมันสูงกว่านี้นี่มันทำเตี้ยแค่นี้เอง
นี่เมตรหนึ่ง
พระรามที่ 2นะครับ 74นะ
ไอตัวยืนอ่ะตัวยืน
เอา1.50 เมตรอ่ะ
เอาให้มันยาว
มีปัญหา
ข้าวแล้วมันจะได้เดิน
ตอนนี้ขโมยเริ่มอาละวาดแล้วเขาบอกมา3
เนี่ย ทำ
รอบแล้วนะครับ
ไฟดูดใช่ไหม
ไม่ต้อง
กูอยากมันดูดให้
นี่สาย
พ่อบอกว่า
1.50 เมตรนะลุงอ่ะ
กัน
เหล็กเยอะแยะพ่อ
ฟ้าผ่านะครับหายไปนะครับ
เนี่ยโทรพ่อ
ไม่มา
นี่ไงเขาโทรมาแล้ว
โทรหาขอมา
ไม่ใช่
ทั้งเส้นเลย
พ่อโทรหาขอมา
แล้วก็มีทองแดง
จะให้เอาตรงนี้ไปทำเป็นเหล็กให้เฮีย
อ๋อ เอาไหม
เฮียก็ทำเป็นเหล็กกันนะครับ ปัญหามาดูตรงนี้ครับท่อแอร์ครับ มา3 รอบแล้วนะครับ
เอาตรงนี้เอาตรงนี้
เดี๋ยว ต้องทำสายไฟกันดูดแล้ว ทำให้ดูดแล้วมั้งนะครับ มาดูปัญหาตรงนี้ครับแอร์ ปัญหาคือแอร์นี่แหละ USA เลย เซ็นนะครับเฮีย โดนตัดท่อทองแดงไปครับจุดนี้ กำลังจะตัดสายไฟนะฮะทองแดงไป แต่สงสัยกลัวไฟดูด สายไฟอาจจะมีไฟอยู่นะครับ ก็6 หุน 6 หุนกับ4 หุนมั้งเนี่ย6 หุนกับ4 หุนนะ แอร์ ตัวนี้4อ้าวมี5 ชุดมี5 เส้นเลยมั้ง แอร์นี่มี2 ตัวเนี่ย
แล้วก็ ไฟอ่ะตาแมวไอ้หลอดไฟพวกเนี้ยมันเป็นหลอดไฟไอ้เนี่ยแล้วไปเปลี่ยนไอ้หลอดไฟ
ปัญหาตรงนี้ ครับ
ไอ้อะไรอ่ะ LED อะไรไหม
ตัวไหนครับ
ไอ้เนี่ยมันจะได้ประหยัดไฟอ่ะ
เออแล้วไฟตรงห้องพระยังไม่ทำนะ
ไปห้องพระช่างก่อนตอนนี้ครูเอาตรงนี้รอดก่อนเลยแม่งอยู่ดีๆดูสิ มาตัดของฉันดูดิอะไรวะดูดิ
โดนตัดไปหมดเลย
เนี่ยแล้วตรงนู้นนะมันเตรียมจะแค่อันนั้นเห็นป่ะมันติดว่าเกี่ยวกับฉันไปเปิด
อ๋อ
ใช่ของซอเปิดแอร์เพราะมันมีรอยแกะอยู่แล้วนะของซอมีรอยแกะ
เปิดแอร์ เปิดแอร์
มีรอยแกะเหรอ
เปิดแอร์แล้วหนีไป
แกะพลาสติกอันนี้ออกมา
ฝั่งนี้เตรียมจะเอาแล้ว
เนี่ยเซ็ตเนี่ย
ฝั่งนี้ก็มี
ตรงไหน
แกะสายไฟ
อ๋อ
นี่ไง
ไอ้ตะแมวเธอต้องพันให้ฉันหน่อยนะน่ะ
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเจ๊เดี๋ยวใช้เพิ่ม
แล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหม
เนี่ยไอ้เส้นนั้นเอาทิ้งไปเส้นนั้นรู้สึกตะกี้มองไปเป็นแอร์ข้างล่าง
เนี่ย เนี่ย
ให้เอาทิ้งไปเลย
อ๋อ
เพราะตัวเนี้ยมันอยู่ข้างใน
แสดงว่านี่
นี่ไงแล้วมันก็มาเปิดติดไง
แสดงว่าเขากำลังแกะนะเจ๊เนี่ย
กำลังแกะอยู่ใช่ไหม
กำลังแกะแล้วเจ๊เปิดแอร์ข้างล่างไง
เนี่ยหนูมาตอนเช้ามันเป็นทรงเนี้ยหนูยังคิดว่าซอเอาช่างแอร์มาทำหรือเปล่าวะ
วันหลังอ่ะถ้ามึงมีเห็นเนี่ยผิดปกติมึงอย่าไปทำมันเนี่ยเขาบอกลายนิ้วมือมา
อะไร
ตำรวจบอก เนี่ย
เอางานเข้าแล้วช่างแมวจับลายนิ้วมือช่างแมวอีก
เขาบอกว่าแรกๆจะมาเอาลายนิ้วมือไอ้สายไปเทียบลายมันดูบอกว่าไม่ต้องทำหรอกลายไอ้เจ๊นะลายป้านั่นหมด
มันหุ้มมาถึงนี่
ใช่
นี่แกะแล้ว
แกะ
นี่รอยแกะแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเธอต้องหุ้มให้ฉันใหม่หมด
แล้วหนูก็คิดว่า
ครับ
ซอก็ลืมเพราะห้องนี้ซอลืมบ่อยไงว่าคนใครมาทำเงี้ยผม
ทำเจ๊
อืม
คิดว่าซอกับแมวมาทำแอล
ไงแต่แมวมาทำอะไร
ยังคิดอยู่อีก ถึงรอ เฉยแล้วก็มาวางตู้มาหย่อนตู้
อ่ะโอเคครับท้องที่สน.
เข้าไปเห็นแล้วมาตรวจ
แสมดำนะครับ เดี๋ยวดูช่างแมวถ่าย
เราเห็นแล้วมันไม่ได้มาตรวจอะไร
เตือนภัยต้นไม้นี่ก็ตรงนี้ก็ไม่น่าขึ้นได้นะครับ ขึ้นฝั่งนั่นแหละ
ฉันให้เขาบอกว่าดูให้ฉันเขาก็ไม่ดูมาคนในคนในลูกเดียวกู
ขึ้น ไม่ใช่หรอกคนนอกมา3 รอบแล้วจะมาคนในอะไร
ก็บอกฉันอยู่นั่นฉันก็ให้แกสืบให้ฉันหน่อยก็ไม่ได้จนเมื่อเช้าเนี่ย
<laughs> ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะครับ
ให้กูสืบเองเลยเนี่ย จริงหรือเปล่าเราจะแมวตรงนั้นมันนิดเดียวเอง
เจ๊ ใช่ใช่
ให้มาถ่ายฉันเดี๋ยวให้มัน
ดูแล้วน่าจะมาจากทางโน้น อ้าวเจ๊จะได้รู้ไงว่า
หน้าตา
นี่ครับ เสียหายจริงนะครับฝากพื้นที่ด้วยนะครับสน.แสมดำ มา3 รอบแล้ว